วันเกิดปีนี้ไม่มีอะไรมากมายค่ะ แต่ว่าอบอุ่นหัวใจสุดๆไปเลยค่ะ เพราะพรุ่งนี้เช้าเราจะเดินทางไปหาพ่อปู่แม่ย่ากันที่บอดรูมค่ะ แต่ก่อนจะออกเดินทางพรุ่งนี้นั้น คืนนี้จัดราคือไปแล้วหนึ่งแมตช์ค่ะ ขึ้นเรือทีหนึ่งหัวเกือบทิ่มเลยค่ะ พวกเราขึ้นเรือข้ามฟากไปนะคะ จากดัชชาไปที่บอดรูมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ ค่าตั๋วคนละเจ็ดร้อยบาท แต่ถ้าขับรถไปเองจะใช้เวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมงค่ะ คนที่นี่จึงนิยมนำรถขึ้นเรือไปด้วยนะคะ แล้วก็ข้ามไปด้วยกันที่บอดรูมเลยค่ะ ประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาค่ะ พอมาถึงบอดรูมแล้วเราก็นั่งรถมาที่บ้านแม่ย่าใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีค่ะ ตรงนี้จะเป็นวิวจากระเบียงบ้านของแม่ย่านะคะ สวยสุดๆไปเลยค่ะ ลองคิดดูว่าทุกๆเช้าตื่นมาเจอวิวนี้จะฟินแค่ไหนกันคะเพื่อนๆ พอมาถึงช่วงเย็นนะคะ เราก็ไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งใกล้ๆบ้านค่ะ วิวสวยมากๆเลย วันนี้พระจันทร์ก็สวยค่ะ นั่งมองพระจันทร์ไปเพลินๆเลยค่ะ แต่ก็ไม่วายดื่มราคืออีกแล้วค่ะ ตับใหม่ใกล้ชั้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ เพราะเราก็ชอบเหมือนกันค่ะ เราโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้แต่งงานกับสามี เพราะว่าครอบครัวของเขาน่ารักค่ะ พ่อปู่แม่ย่าของเราเป็นคนใจดีอบอุ่นมากๆเลยค่ะ เอ็นดูเราเหมือนลูกสาวแท้ๆเลย ส่วนคนนี้เป็นคุณลุงนะคะ ขี้เล่นค่ะ แล้วก็ชอบดื่มกับเราเป็นประจำค่ะ วันนี้พ่อปู่ไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าไม่สบายค่ะ พอถึงช่วงเป่าเค้กขำแม่ย่ามากๆเลยค่ะ เพราะสามีแอบกระซิบเด็กเสิร์ฟให้เอาเค้กมา แต่แม่ย่าพูดว่าให้เปิดเพลงด้วย จึงทำให้เราเข้าใจคำนี้ค่ะ และรู้เลยว่าเขากำลังจะเอาเค้กมาให้เรา โป๊ะไปเลยหนึ่งแมตช์ค่ะ หลังเป่าเค้กเสร็จสามีแอบถาม บอกว่ายอมรับมาซะดีๆว่าเธอเข้าใจใช่ไหมว่าพวกฉันจะเซอร์ไพรส์เธอ เป็นวันเกิดที่เรียบง่ายและน่ารักอบอุ่นมากๆ เราดีใจมากๆเลยค่ะ หลังจากจบวันเกิดเราเราก็เดินทางกลับมาที่ดัชชากันนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาฉลองกันสองคนสามีภรรยาค่ะ วันเกิดมีแค่หนึ่งวัน แต่ทางนี้ฉลองไปแล้วสามวันค่ะ ดื่มหนักทุกวัน หลังจากวันเกิดคงต้องพักไปยาวๆเลยค่ะ ปีนี้อายุครบ ยี่สิบเก้า แล้วขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกย่างก้าวในการใช้ชีวิตขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะ อย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อวยพรมาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ